วงปี่พาทย์ก่อน วงปี่พาทย์ชั้นต้นเนี่ย มีอะไรบ้าง ยังไม่มีระนาดนะ มีเฉพาะ ปี่ ตรงนี้ซึ่งจะเห็นอยู่ตรงนี้ข้างๆครูเนี่ยครูขยับได้นะไม่เป็นไรอ่าเนี่ย ปี่ตรงนี้ครูให้ดูก่อนเป็นปี่ให้อยู่ในมือครูนี่ นี่ปี่ จะเป็นปี่ยังไงก็ก็ยังไม่ทราบ ว่าเป็นปี่ยังไงเดี๋ยวครูจะอธิบายต่อไปแล้วก็มีฆ้องวงใหญ่ นะ ก็เรียกฆ้องวงเฉยๆ ยังไม่เรียกฆ้องวงใหญ่แต่เมื่อมาสมัย หลังจากนั้นคือรัตนโกสินทร์ในสมัย พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวแล้วเนี่ยได้ประดิษฐ์เป็นคู่กัน ที่มีเสียงสูงขึ้นไปก็ถึงเรียกว่า ฆ้องวงเล็ก นะ ทีนี้มีอะไรบ้างมีปี มีฆ้องวงเล็ก มีตะโพนตะโพนที่อยู่เห็นตรงนี้นะ ลาลูแบร์ได้กล่าวถึงเดี๋ยวครูจะอธิบายต่อไป แล้วก็มีฉิ่ง และกลองทัด กลองทัดชั้นต้นเนี่ยก็มีเพียงลูกเดียวเท่านั้นยังไม่ได้มีสองลูกนะครับ ทีนี้ กลองทัดเนี่ยก็มามีทีหลังสมัยรัชกาลที่หนึ่งเพิ่มเข้าไปอีกลูกหนึ่งกลายเป็นเสียงสูงต่ำแล้วก็เป็นกลายเป็นตัวผู้และตัวเมีย นะ ซึ่งก็ถ้าจะอธิบายไปโดยละเอียดกว่านั้นอีกเรื่องกลองทัดเนี่ย ตัวผู้ตัวเมียเนี่ยก็เป็นเรื่องในเรื่องของเอ่อความเหลื่อมล้ำทางเพศอยู่ ในเรื่องของ สิทธิทางสังคมซึ่งแต่โบราณเนี่ย ก็ยังถือว่า ผู้หญิงเป็นควายผู้ชายเป็นคนอันนี้ก็จะมีคำกล่าวในจดหมายอยู่นะเราค่อยเรียนรู้กันไปตามนั้นเป็นทีละอย่างไป ส่วนเรื่องระนาดเอกเนี่ยมีมาหรือยังไม่มีปรากฏเลย นะ แต่ถามว่า จะจะมีในในการพระราชพิธีอย่างอื่นหรือการแสดงอย่างอื่นเนี่ยไหมครูคิดว่าน่าจะมีแล้วแต่ไม่ได้บันทึกไว้นะครับ อาจจะมีไปเพิ่มตอนเมื่อปลายกรุงศรีอยุธยา ก็ได้ นี่นั่นก็มีแล้วมีปรากฏตรงนี้นะ แล้วที่ ลาลูแบร์พูดถึง ตะโพนเนี่ยก็มีบอกว่า เป็นกลองชนิดหนึ่งคล้ายกับถังหมักเหล้าซึ่งตะโพนจริงๆแล้วเนี่ย คล้ายๆกับถังหมักเหล้าเนี่ย มันก็จะป่องป่องป่องตรงกลางนี้นิดหน่อยถ้าตามหลักของ อีริกวอนฮอมบอสเทลและเคิร์ตซาร์กที่เป็นการจำแนกประเภทเครื่องดนตรี รูปแบบที่ใช้ organology แบบตะวันตกมาจัด ตรงนี้เนี่ย ก็ก็เรียกว่าในกลุ่มเป็น barrel drums นะก็คือลักษณะที่เป็น เวลาเขามีค่าบอกเรื่องราคาน้ำมันต่างๆเขาบอกเป็นบาเรลเนี่ยอันนี้แหละเป็นถังบาเรลเนี่ยเป็นถังเหล้าหรือถังถังหมักนะลูกแต่ว่าลาลูแบร์เนี่ยเขาบอกว่า มัน มันไม่สวย แล้วก็เขาบอกว่า ใช้ เชือกผูกแล้วไพล่ไว้ที่คอ ไพล่ไว้ที่คอแล้วก็ใช้กำปั้นทุบ ครูบาอาจารย์ทางดนตรีไทยท่านก็บอกว่าลาลูแบร์นี่อาจจะเข้าใจผิดก็ได้เพราะว่า เขาเห็นนั่นอยู่ในการพระราชพิธีเนี่ยน่าจะเป็นเปิงมางเสียมากกว่า เพราะว่าที่แขวนตามคอเนี่ยเขาเรียกว่าเปิงมาง มันเป็นกลองสองหน้าชนิดเดียวกันแล้วก็ใช้ตีอันนี้เรียกว่าจ่าปี่จ่ากองจะอยู่ในวงปี่ไฉนกองชนะเป็น เครื่องดนตรีที่ใช้ ประโคมในกระบวนพระอิสริยยศของ กษัตริย์นะ แต่ทีนี้ก็มีข้อมูลใหม่ครูก็ขออนุญาตแทรกเข้าไปในตรงนี้ให้นักศึกษาเห็นว่านอกจากรูแบร์แล้วก็ยังมีครูนี่แหละที่แทรกเข้าไปว่า ในยุค องกวดก็คืออะไร พระนครวัด ของสมัยเขมรโบราณเนี่ย ในภาพจำหลักอยู่ในที่ปราสาทนครวัดเนี่ยในสมัยพระนครเนี่ย มันก็มีกลองแบบนี้เนี่ยซึ่งเขมรทุกวันเรียกว่าซอมโพนี่นะ มีขาตั้งแบบนี้เลยแล้วก็มี แขวนไว้ที่คอตีประโคมในกระบวนเหมือนกันแต่ก็ ไม่ได้ไปแย้งข้อมูลอื่นแต่ว่าตั้งเป็นข้อ เสนอแนะหรือข้อ น่าชวนคิดว่าเออมันอาจจะเป็นตะโพนก็ได้อาจจะไม่ใช่ กลองสองหน้าก็ได้หรืออาจจะเป็นกลองทั้งสองประเภทนี้อยู่ในกระบวนปี่ไฉนกองชนะที่ใช้ประโคมอยู่ตรงนั้นก็ได้แต่ยืนยันแน่นอนในว่าคือในสมัย อยุธยาเนี่ยมีวงประโคมสำหรับเจ้านายครบสมบูรณ์แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็น สังแต่ว่าสังเนี่ยถึงจะไม่ได้มีอยู่ในกฎมณเฑียรบาลก็ตามแต่ว่า ก็ มีเขียนและกล่าวบันทึกไว้อยู่ในบทกลอนหรืออะไรต่างๆชัดเจนนะอ่าไม่ใช่ว่าอ่าเดี๋ยวขอโทษที ถึงแม้ว่าสังจะไม่ได้อยู่ในกฎมณเฑียรบาลแต่ว่าสังเนี่ย ก็ถูกบันทึกไว้ในกฎมณเฑียรบาลเรียบร้อยอ่ะสัง มีครูเอามาอยู่เดี๋ยวเขาเอาขึ้นให้ดูนะตรงนี้